ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอตัว ชุดสลับไฟนะครับ ด้วยแมกเนต แมกเนติก แล้วก็จะมีชุดรีเลย์ นะครับ เป็นวงจร วงจรอะไรนะจำชื่อไม่ได้ วงจร อ๋อ วงจร interlock นะครับ ก็มันจะช่วยให้ ให้แมกเนติกไม่สามารถทำงานพร้อมกันได้นะครับ ก็จะมีรีเลย์เข้ามาช่วย ป้องกันปัญหาที่แบบว่า แมกเนติกทำงานพร้อมกัน หรือว่าหน้าสัมผัส แมกเนติกมันติดนะครับ คอยติดอะไรประมาณนี้ แล้วก็ถ้ามีตัวหนึ่งติดตัวหนึ่งมันจะมันจะติดไม่ได้นะครับ วงจรคร่าวๆก็จะประมาณนี้ ผมได้วงจรนี้มาจาก ช่างแล็กนะครับ เห็นในกลุ่มโซลาร์เซลล์เขาโพสต์ลงแล้วก็ได้มา ก็ให้เครดิตช่างนิดนึงนะครับ ส่วนใครอยากได้วงจรจะขอที่ผมก็ได้ หรือจะติดต่อไปที่ช่างเขาก็ได้นะครับ วงจรผมก็คร่าวๆไว้ ผมก็คร่าวๆไว้ประมาณนี้ ตอนนี้รีเลย์ก็ เป็นชุดตัวที่สอง B ก็คือชุดที่สองนะครับ A ก็คือชุดที่หนึ่ง ให้ดูประมาณนี้ อันนี้ชิโน timer เดี๋ยวผมจะต่อ ยังไม่แน่ใจว่าจะต่อมาหน่วง โซลาร์เซลล์ หรือว่าจะต่อเป็นตัวไปใช้งานนะครับ เพื่อได้อ่านกับค่ากระแส แล้วก็ตั้งเวลา ตั้งโวลต์เกินโวลต์โวลต์ต่ำนะครับ ไม่แน่อาจจะซื้อมาอีกตัวแล้วก็มาใส่ ตัวหน่วงเวลาโซลาร์เซลล์แต่ถ้าใครไม่ใช้ชิโน timer แล้วก็ไปใช้ ตัวตั้งเวลานะครับ timer ตั้งเวลาได้ เดี๋ยวผมจะ มาลองให้ดูก่อน อันนี้ก็จำลองไว้เฉยๆนะครับ เป็นเบรกเกอร์แผงแล้วก็เบรกเกอร์ไฟบ้าน นี่ก็ magnetic หกสิบ แอมป์นะครับ ทั้งสอง อันนี้รีเลย์สิบ แอมป์ เพราะว่ามันใช้แค่ สิบ แอมป์หรือเท่าไหร่นะตัวนี้จำไม่ค่อยได้ น่าจะสิบ แอมป์นะครับ เพราะว่าเราใช้แค่เป็นตัวสั่งงานคอยเฉยๆนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องใช้แอมป์เยอะ อ่ะ มาลองกันเลยครับ ลองกับจะลองกับหลอดไฟนะครับ เพราะว่าจะได้เห็น ผลต่างเวลาเครื่องดับ เวลาสลับไฟจะได้เห็นผลต่างว่ามันใช้เวลา ไฟจะกระพริบเท่าไหร่ประมาณนี้ อ่า อันนี้คือเปิดไฟมาแล้ว ถ้าไฟโซลาร์เซลล์ ก็เบรกเกอร์ตัวนี้จะขึ้นนะครับ อ่า ไฟจะติด ไฟติดนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดว่า โซลาร์เซลล์ไฟหมด มันก็จะตัดสลับเข้ามาเป็นไฟบ้านนะครับ อันนี้เดี๋ยว ผมจะเปิดไฟบ้าน standby ไว้เลย นะ อันนี้จะจิ้มให้ดู เพราะว่าเดี๋ยวถ้าจิ้มตัวนี้ลง มันก็จะดับนะครับ มันจะทำงานพร้อมกันไม่ได้นะครับ อืม ผมก็มองว่ามันปลอดภัยนะ ปลอดภัยกว่าไม่ใส่ เพราะถ้าไม่ใส่บางทีมัน ติด หน้าสัมผัสหรือว่าคอยติด มันก็จะอันตรายอยู่ อ่ะ อันนี้ผมเปิดไฟบ้าน standby แล้ว พอไฟโซลาร์เซลล์เข้ามานะครับ อ่า มันก็จะสลับเข้า สลับเข้าไฟโซลาร์เซลล์ แล้วปิดโซลาร์เซลล์ไฟหมด ดูนะครับ ดูหลอดไฟนะครับ ว่าจะกระพริบ ว่าจะดับนานไหม หนึ่ง สอง สาม อ่า ก็จะมีช่วงกระพริบอยู่นะครับ พอสลับเข้า หรือว่ามันเป็นที่มือ มือผมหรือเปล่า ผมสับช้าหรือเปล่า อ่ะ เนี่ยสับไวๆ อันนี้ นี่สับไวๆ อันนี้ปล่อยไป อืม อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็เปิดตัวนี้ แล้วตัวนี้ เราลองกดตัวนี้นะครับ ว่ามันจะทำงานพร้อมกันได้ไหม อ่า โซลาร์เซลล์จะตัดนะครับ มันจะไม่เกิดการช็อต เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่เห็นอะ แสงไฟมันสว่างเกิน คอยดูตัวนี้นะครับ ว่า อ่า ตัวนี้มันจะเด้งขึ้น ตัวนี้จะจะกดลงนะครับ ตัวนี้จะเด้งขึ้น จะเห็นหรือเปล่าเนี่ย อ่า ตัวนี้เด้ง เด้งขึ้นนะครับ เนี่ย ตัวนี้ผมกดลง พอปล่อยตัวนี้มันก็จะลงนะครับ อ่า แบบนี้ผมว่าปลอดภัยนะครับ มันน่าจะปลอดภัยกว่าที่ไม่มี วงจร interlock interlock ก็จะมาช่วยให้ปลอดภัยยิ่งขึ้น อันนี้ผมก็จะ ทดลองดูก่อน เพราะว่า มันต้องใช้นานๆดูก่อน เดี๋ยวเป็นยังไงจะมาอัปเดตอีกทีครับ เพราะว่าตอนนี้ใช้ ATS แบบ แบบยังไงล่ะ ไม่มีรูปให้ดูด้วย ใช้ ATS ที่ซื้อตาม Shopee Lazada ทั่วไปนะครับ ที่มันเป็นสำเร็จมาเลยอ่ะ แบบนั้นมันเวลามันสลับแอร์มันตัดนะครับ กว่าแอร์จะกลับมาเย็นมันก็ใช้เวลาค่อนข้างจะนานพอสมควร แต่อันนี้ผมต้องลองดูก่อนว่าแอร์มันจะตัดไหม แต่ที่เห็นเขารีวิวกันน่ะ ช่างเขาทำกันเขาบอกว่าแอร์มันไม่ตัดนะครับ ก็ยังทำงานได้ ทีวีอะไรก็ยังทำงานต่อปกติ แต่อันนี้มันก็จะไวหน่อย เพราะว่า พอไฟขาดขาดหายมันก็ติดดับติดดับไปเลยนะ ถ้าหลอดไฟนะ แต่ถ้าเป็นหลอดไฟ แอล อี ดี หลอดไฟทั่วไป ถ้าหลอดไฟ แอล อี ดี มันไม่น่าจะมีช่วงดับ เพราะว่ามันจะมี มันจะมี C อยู่ ถ้าดับก็น่าจะดับไม่นานนะครับ แต่อันนี้ก็เห็น เห็นเลยว่าดับ ดับแล้วก็ขึ้นใหม่ แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งผมว่าผมลองดูแล้วนะ ที่ไม่มีรีเลย์น่ะ มันจะสลับไฟได้เร็วกว่านะ เท่าที่ผมลองดู พอมีรีเลย์เข้ามาแล้วก็จะช้านิดนึงครับ ประมาณ หนึ่งวิ หรือไม่ถึงหนึ่งวิก็ไม่แน่ใจผมไม่มีที่วัด ไม่มีที่จับ ไม่มีอะไรวัดให้ดู แต่ความรู้สึกของผมที่ผมรู้สึกได้ก็คือ ไม่ต่อผ่านรีเลย์อะ ไม่ต่อผ่านวงจร interlock มันจะสลับได้เร็วกว่านะ ความรู้สึกนะครับ นี่ก็ชี้แจงกันนิดนึง ใคร ใครลองแล้ว ผลต่างยังไงก็มา แชร์กันได้ครับ แชร์ความรู้กันได้ ก็ลองดูเผื่อใครสนใจ สำหรับสายโซลาร์เซลล์นะครับ สายที่ คนที่เล่นโซลาร์เซลล์ น่าจะกำลังหาแบบนี้อยู่ เพราะว่าผมก็หาเหมือนกัน เมื่อก่อนผมใช้ ATS รู้สึกว่ามันสับไฟเนี่ย มันจะ ประมาณ สามสี่ วิได้ ไฟก็ดับไป ตัวนี้ ประมาณวิเดียว เต็มที่ก็ไม่เกิน สอง วินะครับ อ่า ใครสนใจก็ ทักมาขอวงจรได้นะครับ หรือว่าจะแคปเอาตามที่ผมถ่ายลงก็ได้ ก็เครดิตก็ผมได้มาจากช่างแล็กนะครับ ให้เครดิตช่าง โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละ ชี้แจงประมาณนี้ เดี๋ยวต้องขอใช้เวลา ใช้จริงดูก่อนว่า มันจะทนไหม ที่เราต้องดูกันต่อก็คือความทนนะครับ การใช้งานนี่ก็ถือว่าโอเคแล้ว ครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับ ติดกดติดตามกดถูกใจนะครับ แชร์ได้นะครับ ไม่ว่ากัน หรือถ้าใคร อยากได้ ทำไม่เป็นอยากได้เดี๋ยวก็สั่งผมได้ เดี๋ยวผมทำให้ก็ได้ แต่ว่าไม่ได้ทำแบบนี้นะ มันจะลงกล่องดีๆอยู่นะ อันนี้ก็คือจะ <laughs> ทำจำลองเฉยๆ เดี๋ยวก็จะเอาไปลงกล่องเหมือนเดิม โอเคครับ ลากันไปด้วยคลิปนี้แหละครับ ขอบคุณครับ